โดนแล้วค่ะตัวนี้ เดี๋ยวนะ โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ก็ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ไซส์กำลังห้าว กบตาหวาน <laughs> นะทุกคน สวิงเตรียมค่ะเพราะว่า เรือยางค่ะเราโหนขึ้นมาไม่ได้ โอ้ ซ่อมกล้อง นี่ มาแล้วค่ะ ตัวที่สองของ ตอนเย็นนี้นะคะ นี่ถ่ายดูตัวปลาค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมากว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนึงนะคะเดี๋ยวเราจะต้องตักน้องแล้วนะ เพราะว่า มันเป็นเรือยางนะคะเราจะโหนขึ้นมาไม่ได้ถ้าเป็นเรือแบบอลูมิเนียมหรือเรืออะไรเงี้ยเอากล้องมาเดี๋ยวมัน นะคะเดี๋ยวจะขอถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยน้องนะคะต้องเอาชูชีพกลางออกไหมเดี๋ยวเบ็ดจะปักเรือยางนะคะ นี่วาง ปึ๊บเดี๋ยวเราต้องใช้ gripper ทุกครั้งนะคะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวนุ่นวางเบ็ดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว